สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะเด็กนั้นถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญอย่างยิ่งของประเทศชาตินะคะ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ดังนั้นค่ะทุกสังคมจึงให้ความสำคัญกับเด็ก แล้วก็ได้จัดให้มีงานวันเด็กขึ้นทุกปีนะคะ โดยจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้เด็กๆนั้น รู้ถึงความสำคัญของตนเอง และก็รู้ถึงหลักปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติของเราค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศย้อนหลังในงานวันเด็กที่สภากาชาดไทยนะคะซึ่งที่นี่มีกิจกรรมดีๆมากมายค่ะ รวมไปถึงวิธีการจับงู วิธีการรีดพิษงูด้วยซึ่งน่าตื่นเต้นมากเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
แป๊บเดียวแค่ดูเธอทำให้รู้ว่าเธอนั้นเข้ามาหัวใจ อยากบอกรักเธอและเธอน่ารักแค่ไหน แต่ก็รู้ว่ามันไม่ดีที่ไม่อยาก
งูเห่าพ่นพิษเนี่ยสามารถพ่นพิษได้ความไกลถึง 2 เมตรครับ และมักจะเล็งไว้ที่หน้าหรือตาของเรานั่นเอง
Empty glass. I will count to three. Let's see what's gonna happen. Ready? 1, 2, and 3. Look at beside the glass. So every time the cobra bites, the venom gonna coming out right away. We collect that venom to produce serum or antidote. As for treatment from the cobra bite, but once we kill them or leave them alone, we're not gonna get any venom from them. Now see the wings.
Cobra normally got two small fangs.
ค่ะคุณผู้ชมคะภาพบรรยากาศกิจกรรมงานวันเด็กภายในสภากาชาดไทยที่ได้จัดขึ้นนะคะ ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่สร้างความเพลิดเพลินความบันเทิงให้กับเด็กๆ ทั้งบริเวณลานกิจกรรมแล้วก็บนเวทีค่ะ และที่ยืนอยู่ข้างๆดิฉันนะคะ ก็เป็นน้องๆอาสาสมัครยุวกาชาดเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขากันค่ะ
รู้สึกดีนะครับที่ได้มาทำงานตรงนี้เพราะว่าวันนี้ก็วันเด็กเด็กทุกคนก็คงน่าจะออกมาเที่ยวบ้างครับก็ขอให้สภากาชาดไทยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับวันเด็กปีนี้นะครับ
วันนี้รู้สึกดีมากที่ได้มาเห็นเด็กๆ ทุกคนน่ารักมากค่ะ มีมารยาทฉลาด แล้วก็กล้าแสดงออก แน่ใจว่าจะได้เป็นผู้นำในอนาคตของเราแน่นอนค่ะ
งานวันเด็กกับสภากาชาดไทยประจำปีนี้นะคะ เรามีกิจกรรมที่ส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปในเรื่องของการเผยแพร่เรื่องภารกิจของสภากาชาดไทยทั้ง 4 ด้าน แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยในงานวันเด็กเนี่ยเป็นงานที่เราต้องการจะเน้นให้น้องๆได้รับทราบภารกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมนุษยธรรม เรื่องของการมีจิตอาสาในการที่จะช่วยเหลือประชาชนต่อไป ก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดีอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นของสำนักงานยุวกาชาดร่วมกับอาสายุวกาชาดจากโรงเรียนต่างๆ ที่เขาจะมาร่วมกันจัดกิจกรรมกับน้องๆ เป็นกิจกรรมด้านสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็รู้ถึงเรื่องของ สภากาชาดไทยเรื่องของการใช้เครื่องหมายกาชาดนะคะเพราะฉะนั้นงานวันเด็กของสภากาชาดไทยเนี่ยเราจะมีจุดเด่นที่แตกต่างจากที่อื่น โดยเฉพาะในเรื่องของการเน้นเรื่องของการมีจิตอาสากับเรื่องของอาสาสมัคร และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่ไม่เหมือนที่ไหน ก็คือเราเปิดสวนงูสถานสวภาสภากาชาดไทยเนี่ยให้น้องๆได้ชม มารับรู้มาได้ความรู้ว่างูมีพิษกับงูไม่มีพิษเป็นยังไง และยังเปิดโอกาสให้น้องๆได้สัมผัส น้องคนไหนที่กล้านะ อยากจะทดลองก็สามารถสัมผัสงูเป็นๆได้ โดยไม่ได้ให้น้อง ไปทำด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสถานสวภาคอยดูแลตลอด เพราะฉะนั้นน้องก็จะมีความรู้ความเข้าใจว่าถ้าเห็นงูแบบนี้มีพิษห้ามแต่ต้องเด็ดขาด ถ้างูอีกแบบหนึ่ง งูแบบนี้ไม่มีพิษหรอกเลยแบบนี้โอเคเราจะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็สวนงูของที่นี่เป็นสวนงูที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก อยากจะเรียนให้ ท่านผู้ปกครองทราบแล้วก็เชิญชวนน้องๆมาเที่ยวชมนะคะ ทุกปีเนี่ยเราจัดงานวันเด็กทุกปีแต่แต่ละปีเนี่ยจะมีแนวคิดหลักที่ไม่เหมือนกันในปีนี้เราจะเน้นว่า 150 ปีพลังกาชาดเพื่อมนุษยธรรมก็จะเน้นในเรื่องของมนุษยธรรมปีต่อไปก็จะจัดอีกขึ้นอยู่กับคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดหลักที่จะสอดคล้องกับ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติของรัฐบาลนะคะยังไงก็แล้วแต่ก็อยากจะขอเชิญชวนค่ะว่างานวันเด็กของสภากาชาดไทยเนี่ย เราจะได้รับความร่วมมือทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสนับสนุนให้กิจกรรมของวันเด็กกับสภากาชาดไทยเนี่ย ได้ดูแลเด็กๆได้นะคะอย่างหลากหลายมากขึ้นในแต่ละปีจะมีเด็กมาเที่ยวงานเราไม่ต่ำกว่า1,000 คนอย่างปีนี้ไม่ต่ำกว่า1,000แน่ๆค่ะซึ่งเราเตรียมของถุงของขวัญซึ่งในนั้นมีแต่เรื่องความรู้ความเข้าใจแล้วก็สิ่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนแจกให้น้องๆอย่างเต็มที่1,000 กว่าคนแน่ๆค่ะสำหรับปีนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะวันเด็กกับสภากาชาดไทยพูดต่อไปเลยสำหรับปี 2558 เราก็ยังคงจัดที่ลานด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทยและก็ยังคงเปิดสวนงูให้ชมอีกเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังเสียงของท่านผอ.ไปแล้วนะคะซึ่งท่านก็ได้เชิญชวนให้ประชาชนทุกคนนั้นมาเที่ยวที่สถานสาวภาได้ซึ่งที่นะคะไฮไลท์ก็คือมีการสาธิตการจับงูอย่างถูกวิธีแล้วก็การรีดพิษงูด้วยก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยหรือว่าชาวต่างชาตินั้นสามารถมาเที่ยวชมได้ทุกวันเลยค่ะและช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของเด็กๆกันบ้างนะคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับการที่มาที่งานวันเด็กของที่นี่นะคะแล้วก็ไปชมวิธีการจับงูวิธีการรีดพิษงูด้วยและปิดท้ายด้วยข่าวบริการของเราค่ะเป็นภาพบรรยากาศในงานพิธีพุทธาภิเษกพระคาถาชินบัญชรเล่มเล็กที่สุดในโลกที่วัดระฆังโฆสิตารามพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
สนุกค่ะ
ของกินครบเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วมาที่นี่ปีแรกหรือเปล่า
ปีแรกค่ะ
แล้วปีต่อไปจะมาอีกไหม
มาค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมงูเนี่ย การรีดพิษงูเนี่ยชอบไหม
ชอบค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันไหม
เออไปดู
มาดูไปแล้ว
มาแล้ว
สนุกได้เล่นกับตุ๊กตา
ตุ๊กตา
จริง
มาที่นี่ปีแรกเลยหรือเปล่า
ปีแรก
วันนี้มากับใคร
มากับแม่ ได้ทำการระบายสี ระบายสีรูปปั้นนะ
หนูชอบไหมคะที่นี่ที่จัดกิจกรรมแบบนี้ให้ชอบไหม
ชอบครับ
มาปีแรกหรือเปล่า
ปีแรกครับ
แล้วปีหน้าเนี่ยจะให้พ่อกับแม่พามาอีกไหม
น่าจะพามา
สนุกเนาะ
สนุกครับ
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ต่อจิ๊กซอว์ครับ
เรามาที่นี่เราได้ความรู้ไหม
ได้ครับ
เพิ่งมาปีแรกหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ3 ปีแล้วครับ
แล้วที่นี่เขาจัดกิจกรรมดีตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ดีครับดีครับ
ปีหน้าก็จะมาอีกเนาะ
ครับไม่
แล้วเราได้ไปดูการรีดพิษงูยัง
เคยครับเคยครับ
มันทำให้เราได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
ถ้าเกิดเราไม่ทำงูงูก็ไม่ทำเราครับ
อ๋อมาช่วยอะไรวะ
เด็ก
ทำกิจกรรมค่ะของเมืองไทยสายสะอาดใช่ป่าวะ โรงเรียนรัตนาธิเบศร์ค่ะ ใช่ค่ะมาปีแรก มาค่ะถ้ามาได้ก็มาค่ะ
ค่ะวันนี้น้องมาทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็ตอบคำถามข้างในครับ
มาที่นี่ปีแรกหรือเปล่าคะ
ก็ปีแรกครับ
ชอบไหมที่นี่เขาจัดกิจกรรมแบบนี้ชอบไหม
ชอบครับ
วันนี้มากับใครคะ
มากับยายครับ
ปีหน้าจะมาอีกไหมคะที่นี่
มาครับ ก็ขอบคุณสภากาชาดด้วยนะครับที่จัดวันเด็กให้พวกเรา
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามค่ะซึ่งเป็นพิธีพุทธาภิเษกพระคาถาชินบัญชรเล่มเล็กที่สุดในโลกนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่จัดสร้างวัตถุมงคลชนิดนี้กันค่ะค่ะพี่คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถึงวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระคาถาชินบัญชรเล่มเล็กที่สุดในโลกค่ะ
ครับสักครู่นี้ท่านเจ้าอาวาสวัดระฆังได้จุดเทียนชัยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จุดประสงค์ในการจัดพิมพ์บท สวดมนต์พระคาถาชินบัญชร ผมเรียนว่าคือผมได้ติดตามข่าววัดพระบาทน้ำพุมาโดยตลอด แล้วได้ปรึกษากับคณะนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์รุ่น 18 และ 20 ซึ่งขณะนั้นวัดพระบาทน้ำพุมี ปัญหาขาดทุนทรัพย์ที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับเราก็เลยมาประชุมและมีมติ จะจัด ทำอะไรที่จะได้ช่วยพระคุณท่านได้ ในฐานะที่ท่านเจ้าคุณวัดพระบาทน้ำพุ พระอุดมประชาธรท่านก็เป็นศิษย์เก่าเทพศิรินทร์รุ่น 14 และ 16 เราก็เลยคิดคอนเซปต์ขึ้นมาว่าเทพศิรินทร์ช่วยเทพศิรินทร์ก็เลยจัดพิมพ์บทสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรเล่มเล็กที่สุดในโลก ซึ่งมีขนาด 0.4 เซนติเมตรคูณ 2.5 เซนติเมตร แบบฉบับสมุดข่อยนะครับ ปกนอก เราใช้แผ่นทองเหลืองดุนนูนเป็น พิมพ์ตัวอักษรพระคาถาชินบัญชรและวัดระฆังโฆสิตาราม บรรจุในหลอดแก้วใสครอบด้วยองค์ระฆังรอบองค์ระฆังเรามีรูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตสี่ด้าน นะครับ ท้าย เป็นแบบสมุดข่อยเนี่ยครับ นะครับ งานของเราทำเป็น handmade ทั้งหมดนะคือถึงบอก ถึงอยากให้ ประชาชนทั่วประเทศได้มีโอกาสได้สร้างร่วมสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่รายได้เรามอบให้วัดพระบาทน้ำพุครับ เพราะขณะนี้วัดพระบาทน้ำพุขาดปัจจัยที่จะสร้างอาคาร เตียงอีก40เตียงและ อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับงานนี้เราก็เลยมีมติทำให้ท่านนะครับ ครับ
พี่คะในนี้เป็นพระคาถาชินบัญชรคือเราแกะสามารถแกะอ่านได้เลย
แกะอ่านได้เลยครับแกะอ่านได้เลยครับ คือมันมีเสน่ห์คือหนังสือเล่มนี้มันมีความโดดเด่นกว่าหนังสือเล่มทั่วๆไปที่ผมเคยทำมานะครับ คือหนังสือเล่มนี้มีทั้งพุทธคุณและพุทธศิลป์ซึ่งมันเหมาะสำหรับเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้มากครับครับจึงยินดีอยากจะให้ ท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับได้มีโอกาสเข้าไป บูชาและก็ช่วยกันร่วมสร้างกุศลให้กับวัดพระบาทน้ำพุด้วยครับ
ท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลชิ้นนี้นะคะทำยังไงคะ
หนึ่งคือจุดใหญ่ก็คือวัดพระบาทน้ำพุนะครับจุด2ก็คือสมาคมเทพศิรินทร์ตึกมณียาเพลินจิตชั้น5นะครับ และอันดับที่3ก็คือพิพิธภัณฑ์ของจิ๋วนะครับ ราคา199 บาท
จะเป็นแบบนี้
เนี่ยครับราคา199 บาท
คือตรงนี้สามารถเปิดออกมา
ด้านนี้ถอดได้ครับ ด้านนี้เราทำเป็นเกลียวถอดได้ครับ นะครับ นี่ไหมฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะช่วงเช้าที่เราได้ไปที่สภากาชาดไปดูกิจกรรมวันเด็กต่างๆนะคะก็นับว่ามีประโยชน์มากแล้วก็มาที่นี่ค่ะวัดระฆังโฆสิตารามนะคะซึ่งเป็นพิธีพุทธาภิเษกพระคาถาชินบัญชรเล่มเล็กที่สุดในโลกนะคะสิ่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่าเหมาะสำหรับเป็นของขวัญปีใหม่ที่ทรงพุทธคุณมากๆเลยค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ลูกรักเจ้าจะรู้หรือไม่ว่าเหตุใดรวงข้าวยิ่งสุกยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน นาหลวงปู่กำลังออกรวงเช้าๆหลวงปู่ไปดูข้าวมันเริ่มตั้งท้องมันก็ตั้งตัวตรงพอมันเริ่มออกรวงมันก็ชี้ขึ้นฟ้าแต่พอมันเริ่มที่จะเป็นเม็ดเป็นติ่งเป็นไตและสุกมันก็ค้อมคำนับแผ่นดินและฟ้า ทั้งที่มันเลี้ยงสรรพสัตว์เลี้ยงชีวิตสรรพสิ่งแต่มันไม่เคยทวงบุญคุณใคร ไม่เคยขอให้ใครมาให้อะไรกับมัน ไอ้งั้นทำประโยชน์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอย่างนี้ให้ได้ แล้วลูกหลานทุกคนก็จะเป็นที่รักของฟ้าดินพรทั้งหลายในฟ้าดินเทวดาก็จะอวยชัยให้พร และบันดาลความสุขสมบูรณ์ให้กับเราประดุจดังใจนึกได้ดังสมหวังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับผมครับถามต่อนะฮะหลวงปู่ครับปุจฉาครับ
วิสัชนา
อภิสมานกายหมายถึงใครพระอภิสมานกายหมายถึงใครมีความเป็นมาอย่างไรและอุบัติขึ้นยุคใดสมัยใดครับ
อาทิสมานกายมันเป็นกายทิพย์ กายทิพย์ที่อยู่ในคนทุกคนไม่ใช่อยู่ในพระอย่างเดียว คือของที่เป็นของละเอียด อันนี้เขาเรียกว่ากายหยาบ อาทิสมานกายคือกายที่ซ้อนกาย แต่ถามว่าไอ้กายซ้อนกายเนี่ยมันเกิดจากความปรุงไหมก็เกิดจากความปรุงปรุงในสังขาร ก็ยังเป็นอธิสมานกายแต่ถ้าเป็นกายที่ไม่ใช่กายเรียกว่ากายที่ไม่ต้องการสังขารการปรุงเนี่ยคือไม่มีการปรุงในสังขารเนี่ยมันจะไม่มีคำว่ากายปรากฏมีแต่คำว่าจิตปรากฏ แต่อธิสมานกายกับจิตต่างกันไหม ก็หนึ่งจิตก็เป็นหนึ่งอธิสมานกายสำหรับคนที่มีการปรุงแต่ง แต่ถ้าเมื่อใดที่จิตหนึ่งนั้นไม่มีการปรุงแต่งหนึ่งอธิสมานกายก็ไม่ปรากฏก็เหลือแต่หนึ่งจิตเฉยๆหนึ่งจิตล้วนๆที่ไม่ต้องปรุงแต่งเป็นสังขาร จบ
สาธุครับ กับเรียนถามปุจฉาหลวงปู่ครับปุจฉาครับ
วิสัชนา
กับเรียนถามหลวงปู่ด้วยความเคารพอย่างสูงผมได้สวดบทกรณียเมตตสุตตังทำไม สวดแล้วมีหนอนเต็มไปหมด
สวดแล้วอะไรนะ
มีหนอนฮะ
มีหนอน หนอนมันก็มีโดยธรรมชาติอยู่แล้วมันมีที่ไหนอ่ะ
มีหนอนเต็มไปหมดสงสัย ไม่รู้ ใครจะถามเพิ่มก็ได้นะฮะที่เขาเขียนมา
ละเมอหรือเปล่า
หมายถึง
หรือไม่ก็ฝันเอาคิดเอาเอง
ฝันเห็นหนอนหรือเปล่าหรืออะไร เป็นนิมิตที่ไม่หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
ครับปุจฉาครับ
วิสัชนา
หลวงปู่ครับคำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้นหมายถึงผู้รู้ สติสัมปชัญญะ และปัญญาตามลำดับใช่หรือไม่ คำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ที่จริงเนี่ย วิถีของผู้รู้ตื่นและเบิกบานเนี่ยสูงสุดคือพระพุทธะนั่นแหละ เป็นวิถีการเรียกขานเป็นตัวแทนของเป็นพุทธนามของพระพุทธะ
หรือว่า
พุทธิภาวะ
เป็นนามศัพท์ของพระพุทธ
พุทธสภาวะ เป็นไวยพจน์ใช่ไหมฮะเรียกอะไรไวยพจน์
หรือ เป็นไวยพจน์เป็นอาการหรือเป็นคุณศัพท์ของพระพุทธ เป็นคุณสมบัติของพระพุทธ ทีนี้ ในความหมายของคำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรแน่นอนละมันปฏิเสธสติไม่ได้ปฏิเสธปัญญาก็ไม่ได้ แต่มันยังไม่สมบูรณ์สำหรับคนที่มีสติปัญญาก็ยังไม่เรียกว่าพระพุทธจนกว่าจะรู้ถึงรู้แจ้งชัดตามสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงได้ทุกขณะจิตจึงจะเรียกว่าเป็นผู้รู้ตื่นและเบิกบาน
พี่ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังเตรียมการจะเทพระประจำวันจันทร์อยู่
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเราจะทำทั้งหมด7องค์
ครับ
นะครับวันอาทิตย์นี่เราได้เทเสร็จไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือที่วันจันทร์นี่จะเทวันที่5 ธันวาเนี่ยเป็นวันพ่อแห่งชาติเนี่ย
อ๋อ
จะเทองค์นี้ ครับ
รูปที่เห็นนี้เป็นพระประจำวันวันจันทร์
ครับ ครับวันจันทร์ศิลปะสุโขทัย
อ๋อ
อันนี้หลวงปู่เนี่ยเป็นท่านออกแบบของท่านเอง
อันนี้ไม่เหมือนใคร
อาจ จะมี ไม่เหมือนครับจะมีการประยุกต์
อ๋อ
สุโขทัยผสมอยุธยา นะครับรูปแบบนี้เป็นของหลวงปู่
อัน
นะครับ
นี้รูปแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ในประเทศไทย
ไม่ได้ครับไม่ได้คือเป็นอันนี้จะ
เป็นหนึ่งเดียว
ครับ เพราะว่าหลวงปู่ท่านออกแบบของท่านเอง
อืม
นะครับ ได้ปรึก
เจ็ดองค์นี่ก็คือไม่เหมือนใครเลย
ครับ ไม่เหมือนใครเลยครับทั้ง7องค์เนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นองค์ที่สอง
ครับ องค์ที่2ครับประจำวันจันทร์
อ๋อวันไหนที่เสร็จไปแล้ว
ครับ วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับเสร็จไปแล้ว
วันอาทิตย์เสร็จไปแล้ว อ๋ออันนี้เป็นวันจันทร์เป็นองค์ที่สองกำลังจะหล่อเร็วๆนี้
ฮะ องค์ที่2 ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นองค์ต้นแบบเลย
นี่เป็นขี้ผึ้งต้นแบบเลยฮะเมื่อเททองเหลืองแล้วก็คือจะออกมาเป็นรูปนี้เลย เป็นทรง
อ๋อ
ประยุกต์อะครับสุโขทัยผสมอยุธยา
ฮะ
ครับ รูปแบบนี้หลวงปู่ท่านเป็นคนออกแบบของท่านเลย
ปางอะไรต่างๆคล้ายกันแต่เพียงแต่ว่า
ครับใช่
รูปทรงอย่างอื่นคือจะ ไม่ถือว่าผิดเพี้ยนถือว่าสวยงามมากขึ้น
ไม่ครับ ครับสวยงามมากขึ้นครับ ครับ
อ๋อ
ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้ที่เราพาคุณผู้ชมไปที่สภากาชาดไทยไปดูกิจกรรมต่างๆที่ทางสภากาชาดนั้นได้จัดขึ้นให้กับเด็กๆนะคะก็เห็นทั้งรอยยิ้มเห็นทั้งความสุขสนุกสนานต่างๆมากมายค่ะตลอดจนบรรยากาศภายในงานพิธีพุทธาภิเษกพระคาถาชินบัญชรเล่มเล็กที่สุดในโลกนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่า เขาเรียกว่าบูชานะคะน่าเอามาบูชาเก็บเอาไว้มากๆนะคะซึ่งมีพุทธคุณมากมายทีเดียวค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่เป็นสาระอยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมนะคะก็สามารถส่งเรื่องราวได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะและวันนี้นะคะดิฉันกับคุณประสิทธิ์นะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ